คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะมาดูแนวทางหวยลาวสตาร์นะคะเพื่อนๆมัดรวมทุกลาวเนาะวันที่ ยี่สิบหก เดือนพฤษภานะคะหวยลาวทีวีน่าจะไม่ทันแล้วนะคะเพื่อนๆเริ่มกันที่ หวยลาว เอช ดี ไปเลยนะคะแล้วก็ลาวสตาร์เนาะเพื่อนๆคะเลขเด่นนะคะจะเป็นเลขแปดกับเลขศูนย์เนาะเลขแปดกับเลขศูนย์นะคะมีแปดศูนย์ศูนย์แปด แปดหนึ่งหนึ่งแปดนะคะแปดสองสองแปด แปดสี่สี่แปดนะคะแล้วก็แปดเจ็ดเจ็ดแปดนะคะเลขศูนย์มีศูนย์ศูนย์ค่ะ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์สองสองศูนย์นะคะ ศูนย์ สามสามศูนย์นะคะเพื่อนแล้วก็ศูนย์เก้าเก้าศูนย์เนาะตัวกันนะคะตัวกันจะเป็นเลขเจ็ดค่ะมีเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะเจ็ดสามสามเจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ด เจ็ดสี่สี่เจ็ดนะคะแล้วก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะเพื่อนๆวิ่งเลขแปดรูดเลขศูนย์ค่ะ เรามาดูเลขสามตัวกันต่อเลยเนาะต้องมีมาฝากเก้าชุดนะคะเพื่อนๆชุดแรกนะคะ ศูนย์หนึ่งสองค่ะ ศูนย์แปดหนึ่ง สามห้าสี่นะคะ สามแปดหนึ่ง ห้าศูนย์ศูนย์นะคะ หกหนึ่งสอง เจ็ดแปดหนึ่ง เก้าหนึ่งสอง ตัวสุดท้ายก็คือเก้าสามห้านะคะเพื่อนๆคะอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ ต้อมขออวยพรให้ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะรวยๆเฮงๆปังๆค่ะไปไหนมาไหนพบเจอแต่เรื่องดีๆนะคะเพื่อนๆคะท่านไหนที่ถูกหวยเนาะอย่าลืมแบ่งเงินส่วนหนึ่งเพื่อทำบุญนะคะเป็นการต่อบุญเราจะได้โชคดีนะคะเพื่อนๆถูกหวยทุกๆงวดเนาะต้อมพารวยขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย